เออ โอ๊ย คุณนี่เป็นคนที่มีพลังมากจริงๆ ทั้งแรงแล้วก็ทั้งแสบเลยล่ะครับ ขอโทษนะครับ ถ้าคุณไป ที่ลานจอดรถตรงนั้น รถตู้ของเราเนี่ยจอดอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ไปกันเลยไหมครับ <chuckles> ไป ไปครับ <chuckles> ทำไม อะไร คุณเป็นใครอะครับ
ฉันเหรอ บรรพบุรุษแกไง หลังจากร้องไห้อยู่ในนรก และคิดว่า ถ้าละเลยลูกหลานแล้วก็ โลกนี้คงหายนะเพราะมือคนอย่างแกแน่เลย ก็เลยมาที่นี่ เพื่อจัดการกับแกไง
โอ้ยจริงๆเลยวะเออแกเป็นใครเออเจ้าไอ้ย <laughs> ไอ้นี่นี่แหม จริงๆเลยโอ้ อ้าว ไปไงวะ ไอ้บ้าเอ้ย เออ อืม ไม่ถึง <chuckles> เฮ้ย แล้วนี่แกมันนักล้วงกระเป๋าหรือไงวะเนี่ยฮะ หรือจะแจ้งความจับแก แจ้งความจับแก แกต้องเสียใจแน่เลยถ้าฉันแจ้งจับแกแล้วก็ เออพี่ครับ คืนให้ผมเถอะนะถ้าคืนให้ผมตอนนี้ผมจะเงียบๆเลย คือผมเปิดเผยตัวตนไม่ได้อะครับ โอ้ย โอ้ยหนาวเว้ย
แม็กความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง